กลุ่มดาวกระต่ายป่า Lepus กระต่ายข้างหมาใหญ่หมาเล็กและนายพราน มีวัตถุท้องฟ้าเป็นกระจุกดาวทรงกลมที่ห่างออกไป มาฟังกันครับ สวัสดีครับ ดูดาวกัน Arcturus Astronomer วันนี้ขอนำเสนอกลุ่มดาวกระต่ายป่าหรือ Lepus นะครับ Lepus เป็นกลุ่มดาวขนาดเล็กหนึ่งในกลุ่มดาวดั้งเดิม 48 กลุ่มของพโทเลมี ในตั้งแต่ยุคกรีกแล้ว อยู่ทางทิศใต้ของกลุ่มดาวนายพรานนะครับ มองสามเหลี่ยมหน้าหนาว Betelgeuse Sirius Procyon ก็จะเจอดาว Lepus อยู่บริเวณขาของนายพรานนี่แหละ บริเวณนี้เนาะ กลุ่มดาวนี้วิธีการสังเกตก็อย่างที่บอกไป อยู่ใต้กลุ่มดาวนายพราน แล้วก็ให้มองลักษณะตรงบริเวณดาวสว่างสองดวงอาเนบแล้วก็นิฮาวซึ่งเป็นชื่อของภาษาอาหรับิกเนาะแล้วก็มองตรงนี้เป็นบริเวณขา แล้วก็ตรงนี้เป็นบริเวณหน้ามีหูสองข้าง แต่ว่าดาวเนี่ยค่อนข้างไม่ได้สว่างมาก เพราะว่ามันเป็นดาวฤกษ์ที่อันดับความสว่างแค่ 2-3 หรือบางดวงก็ 4-5 เนาะ เพราะฉะนั้นจะต้องมองในที่ที่ท้องฟ้ามืดจริงๆ การสังเกตกลุ่มดาวนี้สังเกตพร้อมๆกับกลุ่มดาวนายพรานนี่แหละครับ กลุ่มดาวนายพรานขึ้น กลุ่มดาวนี้ก็ขึ้น นะครับ ซึ่งการสังเกตกลุ่มดาวนี้สามารถสังเกตได้เดือนไหนบ้าง ถ้าเกิดเดือนที่ไม่สามารถสังเกตได้ก็คือประมาณมิถุนายนนะ ประมาณ มิถุนายนจะไม่สามารถสังเกตได้เพราะอยู่ขึ้นพร้อมกับดวงอาทิตย์เนาะ กลุ่มดาวนายพรานก็เช่นกันกลุ่มดาวนี้จะเห็นได้ทั้งคืนช่วงประมาณเดือนธันวาคมนะ แล้วก็ถ้าต้องการสังเกตในช่วงเช้ามืดให้สังเกตตั้งแต่ประมาณเดือนกรกฎาคมถึงธันวาคมนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดต้องการสังเกตในช่วงหัวค่ำให้สังเกตตั้งแต่เดือนประมาณธันวาคมจนถึงประมาณพฤษภาคมเนาะ ก็จะเป็นช่วงที่สามารถสังเกตกลุ่มดาว Lepus ได้ กลุ่มดาวนี้จะขึ้นอย่างนี้นะ เวลาขึ้นทางทิศตะวันออกเฉียงไปทางใต้เล็กน้อย โดยมองกลุ่มดาวนายพรานเป็นสำคัญ แล้วกลุ่มดาวนี้ก็จะขึ้นอยู่ทางใต้กว่านิดนึง แล้วก็ขึ้นไปสูงบนท้องฟ้าทางฝั่งทิศใต้ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะตกทางทิศตะวันตกเฉียงไปทางใต้เล็กน้อยเนาะ อันนี้คือการ เดินทางของกลุ่มดาว Lepus นะครับ อย่าระวังการสับสนกลุ่มดาว Lepus กับลูปัสนะ Lepus เนี่ย แปลว่ากระต่ายป่า แต่ว่าหมาป่าเนี่ยจะเป็นลูปัสนะ ซึ่งอยู่คนละกลุ่มกัน อันนี้อย่างเช่นยกตัวอย่าง อันนี้เนาะ กลุ่มดาว Lepus อันนี้เนี่ยอยู่ตรงกลุ่มดาวนายพรานอันนี้ใช่ไหมครับแล้วกำลังจะตก แต่ว่าในขณะเดียวกันกลุ่มดาวลูปัสเนี่ย ลูปัสจะอยู่ตรงนี้ อยู่ข้างๆกลุ่มดาวแมงป่อง ซึ่งก็คือเป็นหมาป่าที่ถูกตัวเซนทอรัสเนี่ย จัดการสังหารซะ เพราะฉะนั้นชื่อคนละกลุ่มกัน ระวังการสับสนนะครับสำหรับ Lepus กับลูปัส สำหรับกลับมาที่กลุ่มดาวกระต่ายป่ากัน กระต่ายป่าตัวนี้วิธีการจำก็คือเป็นกระต่ายป่าที่นายพรานกำลังจะออกล่าเหยื่อนี่แหละ แล้วก็มีหมาใหญ่ ที่มีซิริอัส แล้วก็หมาเล็กโปรซิออนเนี่ยที่เป็นดาวฤกษ์สว่างสองดวงเนี่ย มาไล่ตะครุบอยู่ กลุ่มดาวนี้แม้จะอยู่ใกล้ทางช้างเผือก แต่ว่าเป็นกลุ่มดาวที่วัตถุท้องฟ้าก็ไม่ได้มีเยอะเท่าไหร่ มีอยากให้สังเกตอยู่ วัตถุเดียวนะครับ ที่สามารถมองเห็นได้คือ M79 นะครับ ชื่ออาจจะเหมือนปืนนิดนึงเนาะ แต่จริงๆมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับปืนเลย เพราะว่า วัตถุท้องฟ้า M79 คือ Messier 79 เป็นกระจุกดาวทรงกลมเนาะซึ่งประกอบด้วยดาวฤกษ์ที่ค่อนข้างจะมีอายุนิดนึงอายุมากนิดนึงเนาะเป็นกระจุกกระจุกกลุ่มแก๊สไม่ได้เป็นดาวฤกษ์เกิดใหม่แบบกระจุกดาวเปิดเนาะ อันดับความสว่างประมาณ 7.7 วิธีการหาคือไล่จากดาวแอลฟากับเบต้าลงมาด้านล่างนั่นเองเนาะ อันนี้ก็คือลักษณะของกระจุกดาว M79 เนาะเดี๋ยวเราลองดูรายละเอียดกันอีกทีนะครับแล้วเราจะลองเดินทางไปยังตำแหน่งของกระจุกดาวนี้กันอีกที แล้วก็กลุ่มดาวนี้ก็จะมีดาวสว่างก็คืออาเนบแล้วก็นิฮาลเนาะอาเนบเนี่ยก็คือแปลว่ากระต่ายป่านี่แหละเป็นภาษาอาหรับิกเนาะแล้วก็นิฮาลเนี่ยก็เป็นภาษาอาหรับเหมือนกันเป็นภาษาอาหรับิกเช่นเดียวกันเนาะ โอเค เพราะฉะนั้น สำหรับกลุ่มดาวกระต่ายเนี่ยเรามาเดินทางไปดูกันดีกว่าว่า M79 มีอะไรให้ดูบ้างนะครับเอาล่ะครับเราจะมาเตรียมการเดินทางไปยัง M79 กันลากจากดาวอาเนบ นะครับที่แปลว่ากระต่ายป่าแล้วก็นิฮาวที่ก็คือแปลว่าการระงับความหิวอะไรอย่างเงี้ยเนาะเป็นชื่ออาหรับแล้วก็ลากลงมาประมาณราวๆ4องศาก็จะเจอ M79 เนาะ M79 กับอันดับความสว่างประมาณ 7.7 เนาะซึ่งข้อมูลของ M79 เนี่ยก็จะเป็นกระจุกดาวทรงกลมนะครับกระจุกดาวทรงกลมที่ตำแหน่งเนี่ยก็คือฝั่งนี้มันเป็นฝั่งตรงข้ามใจกลางทางช้างเผือกก็คือเรากำลังมองไปยังนอกทางช้างเผือกของเรานั่นเองก็จะเจอกระจุกดาวนี้เขาก็เชื่อกันว่ากระจุกดาว M79 เนี่ยจริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่สมาชิกของทางช้างเผือกแต่เป็นสมาชิกของกาแล็กซี่อื่นเนาะซึ่งในข้อมูลในแอปพลิเคชันนี้เขาก็กล่าวไว้ว่าเขาเชื่อกันว่ามันเป็นสมาชิกของ Canis Major Dwarf Galaxy ก็คือเป็นกาแล็กซี่แคระนะกาแล็กซี่แคระ สุนัขใหญ่นะครับหมาใหญ่ของเรานั่นเองก็คือมีกาแล็กซี่แคระอยู่แถวๆนี้แหละโซนนี้แต่เขาก็ตั้งชื่อตามกลุ่มดาวเนาะอันนี้ก็คือเขาบอกเป็น Canis Major Dwarf Galaxy นั่นเองเนาะสำหรับ M79 ก็จะมีสมาชิกอื่นๆที่เขาบอกว่ามันอพยพมาจากไอ้เจ้า Canis Major Dwarf Galaxy เนี่ย NGC ประมาณแบบ 3-4 อันเช่น 1851 อะไรอย่างที่เขากล่าวกันไปเนาะ เอาล่ะลองดูกลุ่มดาวจีนกันนะครับกลุ่มดาวจีนเขามองเป็นยังไงบ้างเขาก็มองเข็มขัดนายพรานเนี่ยเป็น3ดวงหรือว่าเขาเรียกว่าเชิญหรือว่า3สหายเนาะ แล้วก็บริเวณตรงนี้บริเวณตรงดาว4ดวงตรงนี้เขาก็มองว่าเป็นห้องน้ำแล้วก็ตรงนี้เป็นผนังห้องน้ำเนาะ หรือเขาเรียกชื่อจีนตรงนี้เขาเรียกว่าเจ้อเนาะ ยังไงก็ตาม แอดมินไม่ได้สันทัดเรื่องภาษาจีนเท่าไหร่เนาะถ้าใครมีคอมเมนต์เพิ่มเติมยังไงลองมาพิมพ์กันบอกกันได้แล้วก็เรื่องกลุ่มดาวจีนจริงๆเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากจะต้องเล่ากันในตอนต่อๆไปกันอย่างแน่นอนเนาะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังกันอีกทีหนึ่งเอาล่ะเรากลับมาที่ M79 แล้วเราจะเตรียมเดินทางไปที่ M79 กันนะครับM79 กระจุกดาวทรงกลม NGC 1904 นะครับเอาละครับเดินทางไปดีกว่า อันนี้เดินทางจากดวงอาทิตย์นะครับ เดินทางมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมาเจอ M79 เนาะ
M79 หรือกระจุกดาวทรงกลม นี้ประกอบด้วยดาวฤกษ์ที่เป็นสีส้มๆ สีขาวๆ มากกว่าสีฟ้าๆ สีส้มสีขาวมักจะเป็นดาวฤกษ์ที่มีอุณหภูมิพื้นผิวค่อนข้างต่ำ เป็นดาวฤกษ์อายุค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยเห็นกระจุกดาวนี้เป็น ดาวฤกษ์ค่อนข้างสูงอายุนิดนึง ส่วนใหญ่ไม่ได้อยู่ในแนวแขนของทางช้างเผือกหลักๆ เนื่องจากว่าเป็นกลุ่มแก๊สที่สร้างมาเป็นดาวฤกษ์ในยุคก่อนหน้านี้ แล้วค่อยมา ปรากฏเป็นกระจุกดาวทรงกลม แต่ว่าถ้าเกิดเป็นกระจุกดาวเปิดจะเป็นกระจุกดาวที่เพิ่งเกิดใหม่ เช่นกระจุกดาวลูกไก่เป็นต้นนะครับ เอาล่ะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูทางช้างเผือกจากบริเวณ M79 กัน จะเห็นทางช้างเผือกเป็นยังไงนั้น เรามาดูกัน
ทางช้างเผือกเราเป็นกาแล็กซี่ รูปกังหันเนาะไม่มีใครเคยออกมานอกทางช้างเผือกแล้วถ่ายรูปภาพนี้ให้ดูอันนี้เป็นภาพจากจินตนาการ จากภาพฐานข้อมูลดาวฤกษ์ต่างๆทั่วทั้งท้องฟ้าแล้วเขาลองมา เอาข้อมูลมารวมๆกัน เขาก็สันนิษฐานว่ากาแล็กซี่ทางช้างเผือกเป็นอย่างนี้นั่นเอง ก็คือเป็นลักษณะกังหันเนาะเอาละเรามาดูกันซิว่าดวงอาทิตย์เราอยู่ตรงไหนเรามาเสิร์ชหาดวงอาทิตย์กัน สำหรับดวงอาทิตย์เราเนี่ยก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ ดวงอาทิตย์เราอยู่นี่ ก็คืออยู่ห่างจากใจกลางทางช้างเผือกประมาณราวๆ 20,000 ถึง 30,000 ปีแสงเนาะแล้วแต่หนังสือ แล้วก็ตำแหน่งที่เราอยู่เนี่ย M79 เนี่ยอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ราวๆ 40,000 ปีแสงเนาะ ซึ่งก็คือห่างมากๆ อันนี้มองออกมาแล้วเวิ้งว้างมากเลย กระจุกดาวทรงกลมส่วนใหญ่จะไม่ได้อยู่ในแถบกาแล็กซี่ในแนวแขนของกาแล็กซี่หลักๆ ที่มันเป็นบริเวณดาวฤกษ์หนาแน่นเนาะ เป็นบริเวณที่ออกมาข้างนอกเนาะ มันไม่ใช่ชุมชนหลักของดาวฤกษ์เนาะ อันนี้ก็จะค่อนข้างเคว้งคว้างนิดนึงเมื่อมองมาจากข้างนอกเนาะ อ้าวแล้วกาแล็กซี่อื่นๆมีไหม เรามาดูกาแล็กซี่แอนโดรเมดาเนาะ M31 ซึ่งอยู่ในโซนเดียวกัน อ่ะเรามาลองดูกันว่า M31 ถ้ามองตรงนี้เห็นยังไง M31 ก็จะเห็นขนาดแค่ประมาณนี้เองเนาะ ซึ่งก็คือลองเปรียบเทียบกับทางช้างเผือกดูก็คือ M31 ก็อยู่ค่อนข้างห่างจากเรามากเลยทีเดียว นะครับ เอาละแล้วทีนี้เราจะกลับไปที่โลกกัน แล้วก็สรุปเรื่องของกลุ่มดาว Lepus หรือว่ากระต่ายป่านะครับ เป็นกลุ่มดาวขนาดเล็ก สามารถสังเกตอยู่ใต้กลุ่มดาวนายพรานของเรานั่นเอง แล้วก็ กลุ่มดาวนี้ขึ้นตกพร้อมๆกับนายพรานของเรา แล้วก็ ขึ้นได้ดีที่สุดในช่วงฤดูหนาว เดือนธันวาคมเป็นเดือนที่ดีที่สุดนะครับในการสังเกตกลุ่มดาวนี้ แล้วก็มีวัตถุท้องฟ้าที่สำคัญคือ M79 ก็ขอให้มีความสุขในการดูกลุ่มดาว Lepus นะครับ แล้วก็อย่าลืมว่าในกลุ่มดาวจีนนั้น กลุ่มดาวนี้ก็เป็นห้องน้ำด้วยนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ สวัสดี
ฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe Channel ของเรา Arcturus Astronomer นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วเรามาติดตามปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ เรามาดูดาวกันให้เป็นใน Channel นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามเรามาตลอด สวัสดีครับ